สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมารวบรวม 13 เสือร้ายจากในภาพยนตร์ขุนพันธ์ตั้งแต่ในภาคที่ 1 ถึงภาคที่ 3 จะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ 13 เสือที่ผมนั้นหยิบยกขึ้นมาให้ทุกคนได้รับฟังกันในคลิปนี้ เป็นทั้งบุคคลที่มีอยู่จริง และตามภาพยนตร์นั้นได้แต่งขึ้นมาด้วยนะครับ คนแรกอันฮาเวียรูที่รับบทโดยพี่น้อยวงพลู อันฮาเวียรู เป็นคู่ปรับของขุนพันธ์ตั้งแต่ภาคแรก เขาจะเป็นจอมโจรที่แบ่งแยกดินแดน และเป็นมหาโจรที่โหดเหี้ยม ดุร้าย แกร่งกล้า ฆ่าไม่ตาย และเป็นผู้ครอบครองไตรภาคีของหายาก3สิ่ง ที่หลายๆคนนั้นเชื่อกันว่า ใครที่ครอบครองจะมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ มีหนำซ้ำ เขายังคงกระพันหนังเหนียวอีกด้วย เขาจะครองอิทธิพลแผ่ขยายครอบคลุมไปทั่วภาคใต้ซึ่งเป็นที่เลื่องลือและก็แกร่งกล้า เพราะมีวิชาของดีอยู่ในตัว ในวัยเด็กของอันฮาเวียรู เขานั้นเคยเทิดทูนผู้เป็นพ่อมากๆ แต่เขานั้นสูญเสียแม่ไปจากเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างพ่อของเขากับตำรวจ จนทำให้อันฮาเวียรูนั้นห่างเหินกับพ่อ และก็เกลียดตำรวจมากที่สุด หลังจากนั้นเขาก็ได้ตั้งกองโจรขึ้นมาเพื่อปกครองพื้นที่แถบเทือกเขาบูโด ซึ่งจุดจบของอันฮาเวียรูนั้นเขานั้นถูกขุนพันธ์นั้นจัดการจากการต่อสู้ตัวต่อตัวกันในครั้งสุดท้าย ซึ่งตัวของขุนพันธ์นะครับ เขาก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อของฮันฮาเวียรู ไว้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณของอันฮาเวียรูให้ ซึ่งเรื่องจริงแล้วนะครับ อันฮาเวียรูนั้นเป็นชื่อที่ทางผู้กำกับนั้นแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าตัวจริงๆของอันฮาเวียรู เขามีชื่อว่าอเวสดอร์ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงนะครับ แต่ว่าผู้กำกับเนี่ยได้มีการเปลี่ยนจากชื่อนี้มาเป็นอันยาเวียรู เนื่องด้วยจากว่าอิทธิพลของอเวสดอร์นั้นยังคงมีอยู่แถวภาคใต้อยู่นะครับ ทำให้ผู้กำกับเนี่ยกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อหนัง ซึ่งตัวของอันเวสดอร์นั้นเขาจะมีของขลังที่พกติดตัว นั่นคือตับคนที่เป็นเหล็ก2ชั้น เคราคนทองแดง1แผ่น ช้องหมูป่า1อัน ผ้าประเจียสักยันต์1ผืน นอกจากนี้เขายังมีกริชประจำตัว ถ้าได้ดูในหนังก็คือกริชที่อานาเวียรูเนี่ยเขาพกติดตัวอยู่ตลอด และเป็นอาวุธที่ขุนพันธ์นั้นใช้สังหารเขาด้วยนะครับ ซึ่งตัวของอเวสดอร์นะครับ เขาเป็นจอมโจรผู้มีอิทธิพล แล้วก็มีอำนาจในพื้นที่แถวภาคใต้นะครับผม จนทางการเนี่ยต้องส่งท่านขุนพันธ์เนี่ยไปปราบปรามในที่สุด และการปราบปรามอเวสดอร์ก็ทำให้ขุนพันธ์นั้นมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา เสือคนที่2 เสือสัง รับบทโดยเดียวชูพงษ์เสือสังจะมาปรากฏตัวในขุนพันธ์ภาคแรกนะครับ เขานั้นเป็นลูกน้องมือขวาของอัญญาเวียรู เป็นคนที่โหดเหี้ยม อยากเป็นใหญ่เป็นโต จนยอมหักหลังเพื่อต้องการให้ตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นใหญ่เทียบเท่า จุดจบของเสือสังนะครับ เขาได้สู้กับขุนพันธ์บนหลังคารถไฟ จนถูกขุนพันธ์นั้นจัดการจนเสียชีวิตไป ซึ่งตัวของเสือสังเนี่ยหลายๆคนนั้นเรียกร้องให้ภาพยนตร์ขุนพันธ์เนี่ยนำเขากลับมาอีกนะครับ ซึ่งตัวจริงของเสือสัง เขาเป็นคนที่หนีออกจากคุกมาจากเมืองตรัง และยังมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ยเลี้ยงดูเพื่อปกป้องเพื่อผลประโยชน์ทำให้การเข้าจับกุมของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ หลังจากนั้นในขุนพันธ์เมื่อทราบข่าวการแหกคุกจากเมืองตรังของเสือสัง ท่านจึงส่งคนออกมาสืบข่าว จนกระทั่งทราบว่าเสือสังเนี่ยหนีมาจากเมืองตรังแล้วก็มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่จังหวัดพัทลุง เมื่อรู้เบาะแสชัดเจนแล้ว เขาจึงได้เตรียมการบุกเข้าไปจับเสือสัง โดยที่ไม่สนอิทธิพลของเสือสังว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน เสือคนที่ 3 บุงา รับบทโดยพิมลรัตน์พิรยบุตร บุงาเป็นโจรที่ปรากฏตัวตั้งแต่ในภาคแรกนะครับ เธอเป็นมือสังหารข้างกายของมหาโจรอย่างอัญญาเวียรู ที่ว่ากันว่าเป็นนักฆ่าที่เลือดเย็นและไร้ความปราณีอย่างที่สุด ซึ่งบุงาแม้ว่าเธอจะเป็นลูกน้องคู่กายของอันฮาเวียรูอีกคนหนึ่ง แต่ว่าเธอก็มีจิตใจที่เมตตา การที่เธอมาเป็นโจรแบบนี้ เพราะว่าเธอต้องทำงานเพื่อใช้หนี้ชีวิตให้กับอันฮาเวียรู ที่เคยช่วยเธอไว้จากขุมนรก หลังจากที่เธอนั้นถูกพวกคนชั่วรุมข่มเหงเธอ บุงาเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้มีอยู่ในโลกแห่งความจริง เสือคนที่ 4 เสือกลับคำทอง เสือกลับคำทองนี้จะมาปรากฏตัวในภาคหนึ่ง ซึ่งมาน้อยเพียงแค่2ฉากเท่านั้นนะครับ เสือกลับ ซึ่งเขานั้นมีอาคมอยู่กระสุน ซึ่งในขุนพันธ์ภาคแรกนะครับ จะมีการต่อสู้ระหว่างเสือกลับกับลูกน้องของขุนพันธ์ กระสุนธรรมดานั้นทำอะไรเขาไม่ได้ มีเพียงแค่กระสุนของขุนพันธ์เท่านั้น ที่สามารถจัดการกับเสือกลับได้ ซึ่งเสือกลับตัวจริงนะครับ เขามีวิชากำบังกายและกำบังสิ่งของ ทางการนั้นพยายามจับตัวเสือกลับหลายครั้งนะครับ เคยจับได้ครั้งหนึ่ง แต่ว่าเสือกลับเนี่ยก็แหกคุกที่จังหวัดตรัง แล้วก็หนีรอดไปได้ เล่ากันว่าเสือกลับเนี่ยใช้วิธีสะเดาะกุญแจและโซ่ตรวน แล้วก็หนีออกจากคุกไป ซึ่งพฤติกรรมส่วนตัวของเสือกลับนะครับ เขาถือว่าเป็นจอมโจรคุณธรรม และเพราะคุณธรรมนี่เอง คือเคล็ดลับความสำคัญที่ทำให้วิชาของเสือกลับนั้น แก่กล้า เสือกลับนั้นเคยถูกตำรวจลูกน้องของขุนพันธ์นั้นยิงใส่2นัด แต่กระสุนก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ และนี่นะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เสือกลับนั้น ไม่ไว้ใจท่านขุนพันธ์อีกเลย เพราะเขานั้นเชื่อว่าท่านขุนพันธ์เป็นผู้ลงมือยิงด้วยตัวเอง ถึงกับไม่ยอมให้ขุนพันธ์เนี่ยได้พบเจอตัวจนตายจากกันไปในที่สุด เสือคนที่ 5 เป็นเสือที่มาปรากฏตัวในภาคที่ 2 นั่นคือเสือฝ้าย รับบทโดยผู้พันเบิร์ด เสือฝ้ายนี่เป็นหัวหน้าชมโจรเชิ้ตดำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคกลาง ซึ่งมีอาคมสะกดทุกสิ่งให้หยุดนิ่ง และพละกำลังมหาศาล รวมถึงมีอำนาจและไพร่พลชนิดที่ว่าตำรวจเนี่ยยังต้องหวั่นเกรงกันเลยทีเดียว เสือฝ้ายครับ เขาเป็นเสือในตำนานที่โด่งดัง และครองอาณาจักรชุมโจรที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดของประวัติศาสตร์ ซึ่งเสือฝ้ายเนี่ยได้ถูกขนานนามเรียกกันว่าจอมพลฝ้าย เขาไม่ได้เป็นทหาร หรือมีตำแหน่งนายพลอะไรนะครับ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยยกย่องให้เขานั้นเป็นเหมือนผู้นำ ผู้นำที่ติดอาวุธ และมีกองกำลังเป็นของตัวเอง เสือฝ้ายนั้นครบเครื่องในเรื่องบารมี เล่ห์กล และความสามารถในการต่อสู้ ซึ่งเสือฝ้ายตัวจริงนะครับผม ในปี 2490 เนี่ยถูกร้อยตำรวจเอกยอดยิ่ง ควบคุมตัวเสือฝ้ายได้ที่ท่าเรือตลาดท่าช้างอำเภอเดิมบางนางบวชเพื่อจะนำตัวไปสอบสวนที่กรุงเทพนะครับหลังจากนั้นเมื่อเรือแล่นผ่านหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง ก็เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นตำรวจนั้นได้สังหารเสือฝ้ายจนเสียชีวิตไป บางก็ว่าสมุนเสือฝ้ายตามมาดักชิงตัว บางก็ว่าตำรวจนั้นตั้งใจสังหารเสือฝ้ายและทิ้งร่างของเขาให้ลอยอืด3 วัน 3 คืน เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างสำหรับจุดจบของการเป็นเสือ เสือคนที่ 6 เสือใบ เสือใบจะมาปรากฏตัวในภาคที่ 2 แล้วก็กลับมาในภาคที่ 3 อีกนะครับ รับบทโดยเป้อารักษ์ เสือใบนั้นเป็นผู้ที่มีวิชากระสุนคด แล้วก็มีตะกรุดแคล้วคลาด เสือใบนั้นเป็นสมุนคู่ใจของเสือฝ้าย บารมีของเสือฝ้ายและความภักดีของเสือใบ ปกครองและแผ่ขยายอาณาจักรไปทั่วสุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี และเขตภาคกลาง เสือใบเนี่ยเป็นคนที่พลิ้วไหว อัธยาศัยดี เขาเป็นคนสนุกสนุกแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่มีฝีมือในด้านการต่อสู้มากๆ แล้วก็มีปมฝังใจในอดีต เรื่องภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปจากกระสุนของเขานั่นเอง จึงทำให้เขานั้นไม่กล้าที่จะรักใคร เพราะกลัวว่าสุดท้ายจะต้องมีจุดจบแบบนั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องจริงของเสือใบนะครับตำรวจผู้ปราบเสือใบได้ ก็คือผู้กองยอดยิ่ง คนที่เคยจับตัวเสือฝ้ายได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นศาลก็ตัดสินประหารชีวิตเสือใบนะครับ แต่ว่าตัวของเสือใบเนี่ยเขารับสารภาพ ศาลจึงลดโทษให้เขาเหลือจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาก็ได้รับการอภัยโทษ เหลือจำคุกเพียงแค่ 20 ปี แต่ขณะที่ถูกคุมขังอยู่ก็มีพฤติกรรมดี โดยมีวันหนึ่งเนี่ยมีนักโทษชายคนหนึ่งใช้มีดจะทำร้ายผู้คุม เสือใบนั้นเข้าไปช่วยเหลือ เลยได้ลดโทษแล้วก็ออกมาจากคุกเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เสือคนที่ 7 เจ๊กหมา รับบทโดยจอห์นบราโว ซึ่งเจ๊กหมาจะมาปรากฏตัวในขุนพันธ์ภาคที่ 2 ในตอนต้นเรื่อง ที่ขุนพันธ์นั้นพาลูกน้องเข้าไปบุกจับ ในภาพยนตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าตัวของเจ๊กหมาและพรรคพวกนะครับ เขาได้มาหากินแถบชัยนาทเพราะว่าเขานั้นกลัวไปทับเส้นการปล้นของเสือฝ้าย อาคมที่เขานั้นมีคืออาคมพรางกาย เขานั้นต่อสู้กับขุนพันธ์และถูกขุนพันธ์นั้นจัดการในที่สุด อาวุธที่เขากับพวกลูกน้องนั้นใช้ จะมีจีวรพระลงอาคมเนี่ยผูกไว้ตามปืน ตามระเบิด เพื่อใช้จัดการกับพวกหนังเหนียวนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรขุนพันธ์ได้ สุดท้ายแล้วเจ๊กหมาและพวกลูกน้องก็ถูกขุนพันธ์นั้นกวาดเรียบเลยทีเดียว เสือคนที่ 8 เสือย่อม หัวหน้าชุมเสือจากชัยนาทซึ่งเสือย่อมนี่มาปรากฏตัวในภาคที่ 2 เป็นพรรคพวกเดียวกับเสือฝ้ายนะครับ เขานำมาเพียงแค่2ฉากเท่านั้น ซึ่งในภาพยนตร์นะครับ ตัวของเสือย่อมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่เสือฝ้ายจะรวบรวมหลายๆเสือเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกัน เพื่อให้เป็นกองกำลังใหญ่ เพราะว่ามันจะเรียกตำรวจเนี่ยเข้ามาหาได้ง่ายๆทำให้เสือย่อมเนี่ยไม่เข้าไปหากินร่วมกับเสือฝ้าย เสือฝ้ายได้จะออกคำขาดกับเสือย่อมไปว่า ถ้าเสือย่อมไม่เอาด้วยก็ไม่เป็นไร แต่อย่าให้รู้เด็ดขาดว่าชุมเสือชัยนาทเข้ามาหากินล้ำเขตสุพรรณบุรี ไม่งั้นเสือย่อมต้องมาเป็นศัตรูกับเสือฝ้ายอย่างแน่นอน ซึ่งตัวจริงของเสือย่อมนะครับ เสือย่อมเนี่ยเป็นเสือที่โหดร้ายมากๆ จนเสือฝ้ายเนี่ยยังต้องเกรงกลัวนะครับ ผิดจากในหนังที่เสือฝ้ายเนี่ยไม่กลัวเสือย่อมนะครับ และในปี 2488 เสือย่อมนั้นได้บุกปล้นงานกฐิน ซึ่งก็เป็นข่าวโด่งดังออกไป จนเมื่อขุนพันธ์นั้นรู้เข้า จึงได้เดินทางมาเพื่อปราบเสือย่อมนะครับ เสือคนที่ 9 เสือคำมา เป็นเสือที่เสือฝ้ายนั้นได้รวบรวมไว้เพื่อปล้นแถบสุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี และเขตภาคกลาง ซึ่งตัวของเสือคำมานี้ก็มาเพียงแค่2ฉากเช่นเดียวกันนะครับ เขาได้เห็นดีเห็นงามกับเสือฝ้ายด้วยในทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งยอมหักกับเสือย่อม แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของเขาก็ต้องจบลงเพราะเสือฝ้าย เพราะเสือฝ้ายนั้นหักหลังพี่น้องทุกคน เพื่อไปเข้าร่วมกับตำรวจ หวังจะล้างมือตัวเอง ให้กลายมาเป็นคนที่ขาวสะอาด เสือคำมานี่เป็นเสือที่ถูกแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้มีอยู่ในโลกแห่งความจริง เสือคนที่ 10 เสือดำ เป็นเสือที่มาปรากฏตัวในภาคที่ 3 รับบทโดยโตโน่ภาคิน เสือดำเป็นเสือที่มีอาคม เขาเป็นคนที่มีนิสัยดุ และมีความแค้นฝังลึกกับขุนพันธ์เป็นการส่วนตัว เนื่องจากขุนพันธ์นั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเขานั้นต้องตาย จึงทำให้เขานั้นต้องการแก้แค้นขุนพันธ์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม character ของเขานั้นจะเป็นคนที่ชอบดูดฝิ่นตลอดเวลา จึงทำให้ฟันของเขานั้นดำเป็นอย่างมาก แม้ว่าเสือดำเขาจะต้องการฆ่าขุนพันธ์แค่ไหน แต่ว่าเขาก็เป็นโจรที่มีคุณธรรม เขาไม่ใช่โจรที่โหดเหี้ยม จนฆ่าใครไม่เลือกหน้า เหมือนกับโจรคนอื่นๆ ในเรื่องจริงของเสือดำนะครับ เขาจะมีกฎเหล็กสำหรับซุ้มของเขา คือห้ามข่มขู่หรือทำร้ายเจ้าทรัพย์ นอกจากเจ้าทรัพย์นั้นจะฮึดสู้ทำร้ายเขาก่อน นอกจากนั้นสมุนทุกคนเนี่ยต้องอยู่ในศีลธรรม ห้ามยุ่งเกี่ยวกับสาวในหมู่บ้าน ห้ามปล้นโรงสีเด็ดขาด เพราะว่าทำให้ทุกคนนั้นไม่มีข้าวกิน แล้วก็ห้ามปล้นตลาดสด เพราะเป็นจุดศูนย์รวมของเด็กเล็ก คนแก่ และคนทั่วไป ถ้าเกิดว่าพบลูกน้องคนไหนเนี่ยทำผิดกฎเขาจะฆ่าทิ้งทันที เพราะถือว่าผิดสัจจะของกลุ่มโจร ส่วนทรัพย์สินที่ปล้นมาได้นั้นจะแบ่งเป็น 5 ส่วน คือ 1. ค่าอาหาร ค่ากระสุนปืน แบ่งไว้ช่วยเหลือคนจน ช่วยเหลือโรงเรียน ช่วยเหลือวัด จนมาวันหนึ่งเนี่ยตัวของเสือดำได้มีโอกาสได้ดวลปืนกับขุนพันธ์ที่ยกกำลังมาดักจับเขาที่จังหวัดชัยนาท และวันนั้นก็ทำให้เสือดำนั้นกลับใจนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนนั้นต่างมีอาคมทั้งคู่ ทำอะไรกันไม่ได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาขุนพันธ์ก็นำกำลังไล่ล่าแล้วก็ดวลปืนกันอีกหลายครั้ง จนสุดท้ายขุนพันธ์เนี่ยได้นัดเสือดำออกมาคุยกันอย่างลูกผู้ชาย ว่าต่างคนต่างมีอาคมกัน คงทำอะไรกันไม่ได้ เขาจึงขอให้เสือดำนั้นเลิกเป็นโจรและหยุดปล้น ตำรวจจะยกเลิกการจับกุมทุกหมายจับ แต่ต้องกลับตัวเป็นคนดี และเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากนั้นเนี่ยเสือดำก็กลับมาคิดอยู่ 3 วันนะครับ เพราะว่าเขานั้นปล้นมา 20 ปี แล้วก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น จึงตัดสินใจหยุดเป็นโจร แล้วก็แบ่งเงินให้กับลูกน้อง แล้วก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินอย่างถูกกฎหมาย หลังจากนั้นเสือดำเนี่ยก็ได้ออกบวชศึกษาธรรมะนะครับ เพื่อหวังว่าบุญของเขาเนี่ยจากการบวชจะทดแทนสิ่งที่ทำผิดเอาไว้ได้บ้าง เสือคนที่ 11 เสือมเหสวน รับบทโดยมาริโอ เมาเลอร์ เสือมเหสวนเนี่ยจะถูกพูดถึงตั้งแต่ในภาคที่ 2 แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ปรากฏตัวในภาคนั้น แต่มาปรากฏตัวในภาคที่ 3 ซึ่งเสือมเหสวนจะเป็นจอมโจรที่ผูกมิตรกับเสือดำเพื่อหวังจะต้านการบุกรุกจากภาครัฐ และอีกด้านหนึ่งชีวิตของเขาเนี่ยรับหน้าที่เป็นนักข่าว และตีพิมพ์หนังสือหัวข้อของขุนพันธ์เป็นหลัก ซึ่งเรื่องจริงของเสือมเหสวนนะครับ เขาจะเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจอมโจรชื่อดังในแถบภาคกลาง หลังจากยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาก็ได้ร่วมปล้นกับเสือดำ เสือฝ้ายและเสือใบ โดยเสือมเหสวนแต่เดิมแล้ว เป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ที่ถูกอำนาจรัฐนั้นรังแก และก็ถูกใส่ความว่าเป็นคนสังหารพ่อของตัวเอง จนเขานั้นต้องจับปืนขึ้นมาสู้ และกลายเป็นมหาโจรชื่อดังในที่สุด โดยมีชื่อเรียกกันว่ามเหสวน หรือเสือมเหสวนนั่นเอง ซึ่งเสือมเหสวนนะครับ เขาได้ถูกปราบโดยขุนพันธ์ ซึ่งขุนพันธ์นั้นเป็นคนเกลี้ยกล่อมให้เสือมเหสวนเนี่ยมอบตัว หลังจากนั้นเขาก็ได้รับโทษในเรือนจำ และหลังจากพ้นโทษไป เสือมเหสวนก็ได้ออกบวช เสือคนที่ 12 เสือเจิด รับบทโดยฟิลิป ณัฐธนพล ซึ่งตัวของเสือเจิดจะเป็นลูกน้องคนสนิทของเสือมเหสวน เขาจะเป็นคนที่พูดน้อย หรือแทบจะไม่พูดอะไรเลย ลักษณะท่าทางเป็นคนที่ว่องไวดุจลิงลม และต้องการที่นำพาชีวิตของเขานั้นไปพบกับความสุข เขายกย่องในเรื่องของความรัก แม้จะหลบหนีการจับกุมของตำรวจอยู่ แต่ว่าเขาก็สามารถก่อสร้างความรักของเขาให้เกิดขึ้นในชุมชนนั้นได้ ตัวของเสือเจิดนั้นเป็นเพียงแค่นักศึกษาที่ต่อต้านภาครัฐ และถูกประกาศจับจนทำให้เขานั้นหลบหนีมาจนกลายเป็นเสือในที่สุดนั่นเอง ซึ่งเสือเจิดเนี่ยเป็นเสือที่ถูกแต่งเติมขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีอยู่ในโลกแห่งความจริง และเสือคนสุดท้าย เสือคนที่ 13นั่นคือเสือเบี้ย รับบทโดยคมสันขจรไพศาลกุล เสือเบี้ยจะเป็นลูกน้องคนสนิทและเป็นสมุนคู่ใจของเสือใบ เสือใบไปไหน เสือเบี้ยไปนั่น และเขาก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมอยู่ในตัวพอสมควร เสือเบี้ยนั้นจะมาปรากฏตัวหลักๆตั้งแต่ในภาคที่ 2 แล้วก็มาเสริมทัพความมันถึงในภาคที่ 3 ด้วยนะครับ ทางผู้กำกับนั้นได้บอกว่า เสือเบี้ยเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญคู่หูของเสือใบ ที่เป็นตัวละครที่ผู้กำกับนั้นตั้งใจอุทิศและกราบคารวะคุณพิภพ ภูพินโย ที่เป็นดาวร้ายในตำนานหนังไทยยุคอดีต ผ่านลีลาการแสดงที่เชื่อมือได้อย่างคุณจู้คมสันนะครับ ซึ่ง character ของคุณพิภพเนี่ยกับคุณจู้คมสันเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ ทางผู้กำกับเนี่ยเขาต้องการให้ character นี้มาอยู่ในขุนพันธ์เพราะว่าคุณพิภพนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วผู้กำกับเนี่ยต้องการนำดาวร้ายในตำนานนี้นะครับเอามาไว้ในหนังนี้เพื่ออุทิศถึงท่านอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผม 13 เสือที่ผมนั้นหยิบยกขึ้นมา มีทั้งเสือที่มีอยู่จริงนะครับผม กับเสือที่ถูกเติมแต่งขึ้นมาในขุนพันธ์ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคที่ 3 บางเสือนะครับอาจจะมีประวัติโชกโชนในการปล้นในหลายครั้ง แต่ว่าทางผู้กำกับขุนพันธ์นะครับก็ได้หยิบมาเติมแต่งในเรื่องบ้าง แม้บางคนจะมีบทบาทเพียงแค่เล็กน้อย และถูกสังหารไปอย่างง่ายดายก็ตามนะครับ ทุกคนฟังแล้วชอบเสือไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ